ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้มากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูกันว่า NCY เนี่ยแตกต่างจากของเดิมเพราะอะไรและขี่สนุกขึ้นเพราะอะไร เดี๋ยววันนี้ Motofiix มีคำตอบครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของดีต้องโดนกับผมก้อง Motofiix อีกเช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าสายสกูตเตอร์เนี่ยห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับเพราะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแบรนด์น้องใหม่อย่าง NCY ครับผมซึ่งเป็นระบบ CVT ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้มากๆเลยนะครับและเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูกันว่า NCY เนี่ยแตกต่างจากของเดิมเพราะอะไรและขี่สนุกขึ้นเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ Motofiix มีคำตอบครับก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมขอฝากไว้สักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการผ่อนชำระสินค้านะครับผมสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ของ Motofiix Thailand ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าก่อนได้เลยครับโอเคครับผมก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับผมว่า NCY เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับแบรนด์ NCY นะครับเป็นแบรนด์จากประเทศไต้หวันครับผมก่อตั้งเมื่อปี 1997 ครับผมจุดเริ่มต้นจากการเป็นโรงงานซ่อมและดัดแปลงรถสกูตเตอร์จนพัฒนาและเติบโตมาเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในวงการครับซึ่งปัจจุบันนะครับ NCY ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์แต่งหลากหลายไม่ใช่แค่ระบบ CVT เท่านั้นครับแต่ยังรวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งอีกมากมายครับผมและแน่นอนเรื่องคุณภาพเนี่ยไว้ใจได้เพราะผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์ของ NCY กันเลยนะครับโดยจะประกอบไปด้วย 4 ชุดหลักๆด้วยกันครับผมชุดที่ 1 ชุดพูลเล่หน้าครับชุดที่ 2 ชุดคลัตช์หลังและ 3 ครับผมเป็นสปริงก้อนคลัตช์และ 4 เป็นสปริง torque ครับและนี่นะครับก็คือหน้าตาของชุดพูลเล่หน้าของ NCY ครับผมซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดพูลเล่หน้าตัวนอกชุดพูลเล่หน้าตัวในนะครับผมแล้วก็จะมีบูทมาให้แล้วก็จะมีประกับแรงเหวี่ยงครับพร้อมกับพลาสติกสไลด์ประกับแรงเหวี่ยงครับซึ่งชุดพูลเล่หน้าของ NCY นะครับผมบอกเลยว่ามีความแตกต่างกว่าแบรนด์ตามท้องตลาดทั่วไปพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดแรกเลยนะครับผมนี่ครับ ชุดพูลเล่หน้าด้านในนะครับผมมีการเคลือบผิว Teflon นะครับผมซึ่งแตกต่างจากแบรนด์ท้องตลาดแน่นอนครับซึ่งมาพร้อมกับสีส้มแบบนี้นะครับผมซึ่งส่วนนี้นะครับผมก็จะเพิ่มความลื่นไหลนะครับผมลดแรงเสียดทานแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทนความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับผมขนาดของเขาเนี่ยขนาดชามหน้าของเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าของเดิมสูงสุดในถึง 4 มิลเลยนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มอัตราเร่งในรอบปลายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมเพราะตัวสายพานเนี่ยมีพื้นที่ในการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับจุดที่2ครับผมร่องเม็ดตุ้มซึ่งร่องเม็ดตุ้มของชุดพูลเล่หน้าของ NCY นะครับจะค่อนข้างมีความชันนะครับผมเพราะเขาออกแบบมาแบบองศาแบบพิเศษเลยนะครับผมและยังทำให้ตัวเม็ดตุ้มกับตัวชุดพูลเล่หน้านี้นะครับผมลดแรงเสียดทานลดแรงเสียดสีทำให้เม็ดตุ้มเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดนี้ หรือว่าชุดนี้นะครับรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมของ NCY ผลิตด้วยเครื่องจักร CNC ครับผมรับรองว่าได้มาตรฐานเท่ากันทุกองศาแน่นอนครับต่อมาครับผมชุดคลัตช์หลังของ NCY ครับผมซึ่งภายในกล่องนะครับจะประกอบไปด้วย 2 ชิ้นหลักๆด้วยกันนะครับนั่นก็คือก้อนคลัตช์นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมก้อนคลัตช์และกะโหลกคลัตช์หลังครับผมนี่จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไปเจาะลึกรายละเอียดกันดีกว่านะครับผมว่าชุดคลัตช์หลังของ NCY เนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นตามท้องตลาดยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กะโหลกคลัตช์หลังกันก่อนนะครับผมว่ามีความแตกต่างยังไงบ้าง1เลยครับผมหน้าสัมผัสชามคลัตช์นะครับเขาจะมีการกัดลายพิเศษนะครับผมนี่จะเป็นลักษณะนี้ นะครับจะมีการกัดลายพิเศษ ซึ่งส่วนตรงนี้นะครับก็จะทำงานคู่กับผ้าคลัตช์แบบพิเศษเช่นกันนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับทำงานคู่กัน ซึ่งส่วนนี้นะครับก็จะเพิ่มการยึดเกาะให้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้เสียงรถเนี่ยเงียบแล้วก็ลดอาการสั่นเวลาออกตัวด้วยครับต่อมาครับช่องระบายความร้อนนะครับผมมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่รับรองว่าใหญ่กว่าของเดิมติดรถแน่นอนนะครับผมซึ่งส่วนนี้นะครับก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนให้ดีมากขึ้นนะครับลดอาการคลัตช์ลื่นที่เกิดจากความร้อนนะครับผมและอีกสิ่งสำคัญครับช่วยระบายสิ่งสกปรกออกไปได้อย่างหมดจดด้วยครับผมและบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับผมเขาเคลือบผิวกันความร้อนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนวัสดุการผลิตนะครับผลิตมาจากเหล็กกล้าคาร์บอนสูงครับผมรับรองว่าแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานในยาวนานแน่นอนครับต่อมาครับชุดของสปริงนะครับผมซึ่งสปริงของทาง NCY เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น 2 ชุดย่อยๆนะครับผมนั่นก็คือสปริง torque กับสปริงก้อนคลัตช์นั่นเองครับและทุกคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมสปริงของ NCY เนี่ยถึงมีหลากหลายสีจังนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องสีว่ามันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าวัสดุการผลิตของสปริงเนี่ยใช้อะไรบ้างซึ่งสปริงของ NCY นะครับผมใช้ลวดสปริงเกรดพิเศษนะครับที่ใช้สำหรับผลิตลวดสปริงโดยเฉพาะเลยนะครับผมยังไม่พอครับตัวสปริงทั้งสปริงตัวเล็กหรือสปริงตัวใหญ่เนี่ยมีการผสมคาร์บอนเข้าไปด้วยครับผมยังไม่พอยังผ่านกรรมวิธีการรีดเย็นอีกด้วยครับผมเพื่อให้ตัวสปริงทุกตัวเนี่ยมีความแข็งแรงครับซึ่งโอกาสที่จะทำให้ตัวสปริงเสียรูปเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะเป็นศูนย์เลยครับโอเคครับวัสดุการผลิตจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อมาเรามาพูดกันถึงเรื่องสีกันดีกว่านะครับผมว่าทำไมมันถึงมีหลากหลายสีจังซึ่งทาง NCY นะครับผมเขาได้กำหนดสีต่างๆเนี่ยเพื่อบ่งบอกค่าความแข็งอ่อนของสปริงนะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าค่า K สปริงนั่นเองครับสปริงก้อนคลัตช์นะครับผมจะมีทั้งหมด3สีด้วยกันครับผมได้แก่สีเหลืองสีน้ำเงินและสีแดงครับสีน้ำเงิน 1,000 RPM สีเหลือง 1,500 RPM และสีแดง 2,000 RPM ครับและเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับผมว่าแต่ละสีเนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างตัวสีน้ำเงินนะครับผม 1,000 RPM ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะได้อัตราเร่งที่ตอบสนองดีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ต้องการความเร็วความแรงขนาดนั้นนะครับผมสีน้ำเงินตอบโจทย์ครับต่อมาสีเหลืองครับผม 1,500 RPM ส่วนนี้นะครับอัตราเร่งเนี่ยจะดีขึ้นและบิดปุ๊บไม่ต้องรอรอบเลยครับรอบมาทันทีนะครับผมซึ่งการตอบสนองเนี่ยก็จะเร็วกว่าตัวสีน้ำเงินพอสมควรนะครับผมสีเหลืองตอบโจทย์ครับส่วนสีแดงตัวนี้จะสำหรับสายซิ่งเลยนะครับผมใช้งานในสนามเพราะว่าการตอบสนองเขาเนี่ยแทบจะทันทีเลยนะครับผมถ้าสมมติใครที่ต้องการความเร็วความแรงหรือว่าใช้งานในสนามนะครับผมสีแดงตอบโจทย์ครับต่อมาครับผมสปริง torque นี่จะเป็นสปริงตัวใหญ่แบบนี้นะครับโดยจะประกอบไปด้วย5สีด้วยกันครับนั่นก็คือสีดำครับผม 1,000 RPM สีส้ม 1,200 RPM สีเหลือง 1,500 RPM ครับ สีเขียว 1,800 RPM ครับและสีแดง 2,000 RPM ครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปการใช้งานของแต่ละสีมาให้ฟังแบบสั้นๆนะครับผมค่าต่ำ 1,000 ถึง 1,200 RPM ครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็ช่วยให้การออกตัวเนี่ยไวขึ้นกว่าปกตินะครับให้ความนุ่มนวลเหมาะกับการใช้งานทั่วไปครับผมส่วนค่ากลางนะครับผม 1,500 RPM ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีอัตราเร่งที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับตอบสนองไวขึ้นส่วนค่าสูงครับผม 1,800 RPM จนถึง 2,000 RPM นะครับซึ่งส่วนนี้นะครับผมจะเหมาะกับการสไตล์การขับขี่แบบสปอร์ตนะครับผมหรือว่าคนที่ต้องการความเร็วความแรงหรือว่าใช้งานในสนามแข่งนะครับผม 1,800 ถึง 2,000 นี้ก็ตอบโจทย์ครับต่อมาครับผมเม็ดตุ้มครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นไอเทมเด็ดของสายซิ่งหลายๆคนเลยนะครับผมและนี่นะครับก็คือหน้าตาของเม็ดตุ้มนะครับผมหรือว่าเม็ดตุ้มถ่วงน้ำหนักของ NCY นะครับผมซึ่งหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเม็ดตุ้มของ NCY เนี่ยมีน้ำหนักให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับตั้งแต่ 7 กรัมจนไปถึง 21 กรัมนะครับซึ่งอันนี้นะครับผมเป็นเม็ดตุ้มที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 18 กรัมครับและภายในของเม็ดตุ้มนะครับผมตรงนี้ผลิตมาจากวัสดุทองเหลืองเกรดพิเศษครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเพิ่มความทนทานลดการเสียดทานนะครับผมให้มากยิ่งขึ้นซึ่งเม็ดตุ้มของทาง NCY นะครับผมเขาผลิตมาจากทองเหลืองเกรดพิเศษนะครับผมและก็อย่างเช่นเคยครับยังผลิตด้วยเครื่องจักร CNC เหมือนเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรูปหรือว่าการเจาะเลยทำให้เม็ดตุ้มของ NCY นะครับมีน้ำหนักและขนาดที่เท่ากันทุกเม็ดนั่นเองครับและตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของ NCY นะครับผมก็ได้ผลิตออกมาเพื่อรองรับรุ่นรถในท้องตลาดมากมายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Click ADV PCX Aerox Scoopy NMAX XMAX นะครับผมสำหรับใครที่อยากสัมผัสความแรงนะครับขี่มันขึ้นขี่สนุกขึ้นนะครับผมอยากให้ลองใช้งานดูครับรับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนและใครนะครับที่อยากเห็นสินค้าจริงอยากสัมผัสสินค้าตัวเป็นๆนะครับผมสามารถเข้ามาจับได้เลยนะครับผมที่ Motofiix ทั้ง 4 สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาถนนจันทร์เอกชัย 34 สาขาพระโขนงและสาขาวัชรพลครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับระบบขับเคลื่อน CVT น้องใหม่อย่าง NCY นะครับผมสำหรับใครที่สนใจตัวสินค้านะครับผมรวมถึงใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถทักมาหาเราได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Line IG TikTok รวมถึง Shopee และ Lazada ด้วยครับรวมถึงใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมและสุดท้ายรักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix สำหรับวันนี้สวัสดีครับ